สวัสดีค่ะ ชื่อรามาวดีโชคมานุสรณ์ชื่อเล่นนาเดียอายุ สิบแปด ปีค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มกรุงเทพค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารตราค่ะ นิยามความเป็นตัวเองหนูเอ่อรู้สึกว่า <laughs> หนูแบบว่าเป็นคน ติงตองค่ะ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าหนูว่าหน้าเหมือนทวิตตี้คติประจำใจหนูก็ จริงๆหนูไม่ไม่ไม่ได้มีคติประจำใจตัวเองแต่ว่าก็รู้สึกว่าเราควรจะเต็มที่ในงานที่เราได้รับมอบหมายทุกๆงานค่ะ ก็จริงๆหนู อ่าเมื่อก่อนเด็กๆหนูเป็นเด็กที่ขี้อายมากๆค่ะแบบว่าหลบหลังแม่ตลอดเลย แล้วก็จนหนูได้ไปเรียนการแสดงอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเริ่มมีความกล้าขึ้นมา แล้วก็เรียนร้องเพลงได้ประกวดมันก็เลยเหมือนแบบว่าเราได้ มีประสบการณ์ในการแบบว่าที่จะทำให้เราแบบว่าไม่เขินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หนูเป็นคนติงตองค่ะไม่ได้แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย อาชีพในฝันตอนเด็กหนูหนู <laughs> หนูอยากขายปาตั้งโกะค่ะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆหนูชอบกินปาตั้งโกะใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่เราไปซื้อปาตั้งโกะเราจะเห็นตัวแป้งอ่ะพี่มันแบบว่ามันน่าเล่นหนูก็จะแบบเอ้ยอยากทำหนูก็เลยอยากขายปาตั้งโกะค่ะ หนูเป็นเด็กกิจกรรมค่ะไม่ไม่ใช่เด็กเรียน แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ตั้งใจเรียนเท่าไหร่ค่ะ ก็หนูว่าน่าจะเพราะว่าแม่เห็นว่าหนูแบบเป็นเด็กขี้อายมั้งคะแล้วก็ เลยเห็นเลยให้หนูไปเรียนการแสดงแล้วก็เรียนร้องเพลงเพราะว่าหนูก็เด็กๆหนูก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะแล้วก็ไปเรียนก็เลย มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ค่ะ ครั้งแรกเหรอคะเดี๋ยวนึกก่อน <laughs> นานมาก อ่า ครั้งแรกหนูก็น่าจะ น่าจะขี้อายนี่แหละค่ะแบบว่าไม่กล้าทำอะไร ให้บทมันก็จะอาจจะไม่ค่อย ได้เท่าไหร่แบบจะเขินไม่กล้าทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผลงานที่ผ่านมาหนูก็มีประกวดบ้างค่ะแล้วก็มีเล่น เอ็ม วี เพลงหนึ่งแล้วก็มีเพลงของตัวเองด้วยค่ะก็ เอ็ม วี ที่หนูไปเล่นก็คือเพลงฝันที่เป็นจริงค่ะแล้วก็เพลงของหนูก็คือจะเป็น ร้องกับเพื่อนค่ะแล้วก็ มีประมาณ ตอนนี้มีสองเพลงค่ะใช่ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เล่น เอ็ม วี เพราะว่าตอนที่หนูอยู่ ที่นั่นนะคะแบบว่า เออความตั้งใจของหนูคือหนูอยากเล่น เอ็ม วี มากแล้วหนูก็แบบรู้สึกดีใจที่เขาเลือกหนูแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ใน ตอนที่ถ่ายก็สนุกดีค่ะแบบว่าพี่ๆเขาเป็นกันเองอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ก็จริงๆคือทำเพลงกับเพื่อนของหนูคือเป็นคุณครูที่เขาเคยสอนหนูค่ะแล้วก็ เขาก็เหมือนเลือกหนูกับเพื่อนแล้วก็เอาไปทำเพลงเฉยๆอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็พอดีพี่โตค่ะเขาแบบว่าทักมาถามว่าหนูสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองมาออดิชั่นดูแล้วก็คิดว่าเออเราก็น่าจะมาลองด้านนี้ดูไหมอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ อ่าก็จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนมากเท่าไหร่นะคะตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็ เหมือนแบบ ก็เคยประกวดมีประสบการณ์ด้านทางร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้บ้างอยู่แล้วค่ะก็เลยยังไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากขนาดนั้นใช่ ก็ดีค่ะแบบว่าวันแรกที่เปิดตัวหนูแบบว่าคนแท็ก story หนูมาเต็มเลยหนูแบบเอ้ยไม่คิดว่าจะมีเพื่อนๆเราแบบว่าตามขนาดนั้นตอนนี้ก็แบบเพื่อนแชร์เวลาแชร์รูปหนูหนูก็จะแบบเออเขินเพราะว่าเหมือนเพื่อนเราเรียนในห้องเดียวกันเราก็จะแบบเอ้ยมันแบบเขินถ้าเขาแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนิทกับพี่พิงค์ค่ะเพราะว่ารู้จักกันมานานมากแล้วตั้งแต่หนูประถมค่ะน่าจะสักสิบปีได้ก็พี่พิงค์ก็ก็เป็นพี่ที่ ที่น่ารักค่ะแล้วก็เป็นคนคุยเก่งคุยได้กับทุกคนเลยแล้วก็ อืมแต่จะพูดแล้วจะเผาหรือว่า <laughs> ประมาณพี่พิงค์ขี้โวยวายนิดนึงหนูก็จะแบบอ่าพี่พิงค์ใจเย็น ถ้าได้ยินหนูขอโทษนะพี่พิงค์ ชอบที่พี่รักพี่พิงค์แบบว่า ดูแลค่ะแบบว่าพี่พิงค์จะแบบเอ้ยน้องเดียกินอันนี้ไหมอันนี้ไหมหรือว่าแนะนำแบบเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ก็แบบเป็นพี่ที่น่ารักจริงๆ เอ่อตอนนั้นหนูอยู่มสามค่ะคือไม่ได้เป็นงานค่ะแต่ว่าหนูไปถ่ายรูปแล้วคนก็มีคนเอาไปลงเพจแล้วทีนี้ก็มีคนแชร์เยอะมากค่ะหนูว่า หนูว่าน่าจะเป็นอันนั้นที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักหนู งานอดิเรก หนูชอบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่อารมณ์บางทีก็วาดรูปหรือไม่ก็นอนไปเลยค่ะ ไม่ค่ะเอ่อหนูไม่ได้เรียนวาดรูปแต่ว่าหนูชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กค่ะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้วาดเก่งมากวาดแบบ วาดเล่นๆมากกว่าใช่
โอเคงั้นกิจกรรมที่ชอบทำกับเพื่อนๆนะครับ
ชอบดูหนังค่ะเวลาไปบ้านเพื่อนหนูจะแบบชวนเพื่อนดูหนัง หรือไม่ก็ไปเที่ยวกัน สไตล์การแต่งตัวของหนูก็จริงๆแล้วแต่อารมณ์ค่ะหนูรู้สึกว่า หนูเป็นคนแต่งหลายสไตล์ค่ะแล้วก็แล้วแต่อารมณ์ในช่วงนั้นอย่างเช่นถ้าวันนี้หนูอยากแต่งแบบผู้หญิงมันก็จะออกมาเป็นลุคอย่างนี้หรือบางวันถ้าหนูแบบว่า อยากเท่หน่อยก็อาจจะเสื้อยืดแล้วก็ กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้าใบแค่นั้นเลยใช่
เราทำอะไรบ้าง
จริงๆหนูเป็นคนที่ ไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนั้นแต่อาจจะมีสครับผิวบ้างแล้วก็ทาครีมบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นประจำ ในอนาคตหนู คิดว่า หนูอาจจะ มี สินค้าเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้เรียกว่าเปลี่ยนค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าแบบพูดตรงๆก็คือหนูว่า ในด้านวงการเนี้ยค่ะมันแบบมันอยู่ได้ไม่นานขนาดนั้นถ้าเราแบบว่ามีธุรกิจของตัวเองมันก็อาจจะ ยืนยาวกว่า ถ้าเราประสบความสำเร็จด้วยอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะพวกความสวยความงามค่ะหรือไม่ก็เสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ยค่ะใช่ ถ้าถ้าแบบว่าเอาแบบภายนอกหนูหนูชอบคนตี๋ชอบผู้ชายสูงใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนิสัยที่แบบแพ้เลยก็คือหนูชอบคน อ่อนโยนแล้วก็ให้เกียรติค่ะจะรู้สึกแบบอืม <laughs> อืม อืม ตอนนี้น่าจะเป็น <laughs> เจ้านายค่ะหรือไม่ก็นำจูไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูรู้สึกว่าถ้าถ้า ถ้าเจ้านายก็คือ ก็คือเหมือน เขาเป็นพี่โตด้วยมั้งคะเราก็จะเห็นในมุมที่เขาแบบดูแลน้องๆมันดูแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนำจูก็คือ เห็นจากในซีรีส์เขาก็แบบเออสูงด้วยแล้วก็ตี๋อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยชอบ ประเภทหนังที่หนูชอบชอบหนูชอบดูหนังผีค่ะหรือไม่ก็ romantic comedy ถ้าเป็นหนังผีหนูรู้สึกว่าถ้าได้ไปดูกับเพื่อนนะคะมันจะรู้สึกแบบตื่นเต้นมันจะแบบเอ้ยมีคนลุ้นกับเราแต่ถ้าให้หนูไปนั่งดูคนเดียวหนูอาจจะแบบ ไม่เอาดีกว่าส่วน romantic comedy ก็แบบว่าอ่าหนูเป็นคนเหมือนแบบเพ้อฝันเรื่องความรักอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกชอบดูแล้ว comedy ด้วยมันก็จะแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนช่วยเพิ่มความสนุกของหนัง สมัยเด็กๆหนูชอบแม่บอกว่าหนูชอบดูเรื่องแฟนฉันนะคะแบบเด็กมากๆแบบหนูจำความไม่ได้แม่บอกว่าหนูดูแฟนฉัน บ่อยมากมาก ก็เลยนะคะแฟนฉันแล้วก็อีกเรื่องจะเป็น สิ่งเล็กๆที่มันน่ารักค่ะมันแบบว่าพี่โชนน้องน้ำแล้วก็เป็นความรักแบบมัธยมอย่างเงี้ยค่ะมัน หนูรู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักมันดูบ่อยๆได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนังต่างประเทศ ส่วนอ่าส่วนใหญ่หนูดูเป็นหนังผีเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีพวก Insidious
I went into Dalton's room. There was something in there with him. I know someone who can help.
We took tri-field and E M F readings of the whole house, wiring, alarm clocks.
I don't think bad wiring is the problem here.
I want to leave. I want to leave this house. What is it?
It's not the house that's haunted. It's your son.
ตอนนั้นจำได้ว่าดูกับเพื่อนแบบเหนื่อยมากแบบว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีแต่ว่ามันต้องดูให้จบมันขาดตอนไม่ได้แต่หนูรู้สึกเหนื่อยมากค่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าสนุกแต่ว่าเหนื่อยดูเมื่อไหร่จะจบสักทีแต่แต่น่าติดตามต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูชอบฟังป๊อปทั่วไปค่ะหรือไม่ก็สบายๆแล้วแต่อารมณ์อีกแล้ว <laughs> ค่ะ ช่วงนี้หนูจะชอบฟังเพลงขอจองได้ไหมแฟนตัวยงเมลเบิร์นเหตุผลที่ชอบเพลงขอจองได้ไหมกับเพลงเมลเบิร์นนะคะก็คือ รู้สึกว่าเป็นเพลงที่น่ารักแล้วแบบว่าเวลาฟังอ่ะมันจะแบบว่า อินไปตามเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันน่าขยับตามอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ ช่วงนี้หนูชอบฟังเพลง Last Christmas ค่ะอ๋อมีเพลง Mad at Disney ด้วยค่ะใช่ ครั้งแรกที่หนูได้ยินมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีคำว่าดิสนีย์แน่เลยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เพลงนี้มันน่ารักแล้วก็ฟังแล้วก็อ่าชอบ ศิลปินที่ชอบเป็นพี่อิงค่ะเพราะว่า หนูอ่าตอนแรกตอนแรกฟังเพลงของพี่เขาแล้วก็เพราะดีแล้วก็ได้มีโอกาสไปฟังสดๆก็รู้สึกว่าเอ้ยพี่เขาแบบเสียงดีจริงๆแล้วก็ ฟังแล้วมันน่าสะกดมันมันน่ามองตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ชอบแบ็คพิงค์ค่ะ
ทำไม
อืมหนูรู้สึกว่าทุกคนแบบ น่ารักแล้วก็มีจุดเด่นเป็นของตัวเองสวยเก่งด้วยค่ะ ในไทยชอบพี่แพตตี้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แต่ว่าสมมติอย่างเช่นดูคลิปเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกแบบ ยิ้มตามตลอดเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบ หนูหนูรู้สึกว่าเขาหน้าเด็กด้วยอ่ะมันแบบเอ้ย ทำไมคนเราถึงได้หน้าเด็กขนาดนี้อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ประเทศสวิสค่ะอ่ะสวิสใช่สวิส <laughs> เพราะว่ามันแบบว่าตอนที่ไปเที่ยวมัน ตรงย่านชนบทของเขาค่ะมันแบบมันจะแตกต่างจากบ้านเรามากมันจะเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเลี้ยงวัวกันมันแบบบรรยากาศมันดีมากๆค่ะแนะนำว่าทุกคนต้องสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้ไปค่ะ ตอนนี้หนูอยากไปญี่ปุ่นค่ะ <laughs> ถ้าไม่ถ้าแบบไม่ไม่มีโรคก็ก็น่าไปเพราะว่าหนูอยากไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กับไปกินค่ะ อืมเรื่องอาหารตอบยากอะ <laughs> แต่ว่าถ้าตอบเป็นรสชาติได้ไหมคะ หนูหนูก็หนูชอบกินแบบ หวานกับเค็มค่ะ มีเป็นเปปเปอร์ลันช์ค่ะที่หนูจะกินบ่อยๆเลยแล้วก็มีช่วงนี้จะกินบอนชอนค่ะ หนูถ้าได้ไปเดทหนูอยาก ไป สวนสนุกค่ะ เพราะว่าจริงๆหนูหนูหนูชอบเล่นสวนสนุกมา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 กค่ะทุกวันนี้ก็คือบ่นกับเพื่อนตลอดว่าเอ้ยอยากไปดรีมเวิลด์อยากไปดรีมเวิลด์อยากไปดรีมเวิลด์ <laughs> ใช่ ชอบ แรปเตอร์ค่ะเพราะว่ามันแบบหมุนหมุนแล้วก็ แล้วก็เขาเปิดเพลงสนุกดีค่ะแล้วก็จะโยกกันกับเพื่อนเย่เย่
คือชอบให้เราเวียนหัวเล่นๆด้วยเหรอ
ไม่มันไม่เวียนหัวค่ะแต่มันแบบมันเหวี่ยง อ่ะหนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่แต่ชอบชอบค่ะแล้วบวกกับเรามีเพื่อนไปด้วยมันก็จะแบบเหมือนช่วยกันบิว ความลับเออจริงๆหนูเป็นคนติงตองค่ะแบบบ้าๆบอๆชอบเต้นท่าตลกตลกหรือถ้าอยู่บ้านก็คือ หนูจะชอบไปยืนหน้าทีวีตอนพ่อแม่ดูอยู่แล้วก็เต้นตามเพลงนั้นแบบว่า แบบว่าทุเรศทุเรศอะค่ะแล้วก็ <laughs> นั่นนะคะแล้วก็มันจะเป็นมุมที่คนจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าคนที่บ้านจะได้เห็นอย่างเดียว น่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะเพราะว่า หนูไม่ค่อยให้ใครเล่นยกเว้นว่าไว้ใจจริงๆ เพราะว่ามันมันจะมีเพื่อนบางคนที่เขาแบบชอบเข้าไปดูรูปอะค่ะหนูก็เลยตัดปัญหาด้วยกันไม่ต้องเล่นแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ น่าจะเป็นความ ติงตองค่ะแล้วก็เวลายิ้มแล้วก็ความสดใส เพราะว่าคนภายนอกชอบชอบคิดว่าหนูหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าหนูมันนิ่งค่ะแต่ว่าจริงๆหนูว่าแบบว่าไม่มีอะไรเลยคุยได้ปกติเลย อืมเพื่อนตั้งให้ว่านาดอยค่ะแล้วก็ทวิตตี้เพราะว่าหนูหน้าเหมือนทวิตตี้ส่วนคำว่านาดอยหนูก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไรเหมือนกันแต่ว่า <laughs> แต่ว่าหนูอะเอาไปตั้งชื่อไลน์เฉยๆหลังจากนั้นทุกคนก็เรียกหนูว่านาดอยดอยดอยอะไรอย่างเงี้ยตลอดหนูก็โอเคเพื่อนโอเคตามนั้นเลย <laughs> ก็คือเป็นตอนที่หนูไปออของค่าย เอส เอ็ม ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ถามหนูว่าชอบวงอะไรบ้างที่นอกจาก Girl Gen หนูก็เลยตอบไปว่า Red Violet ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> ชื่อวงเขาคือ Red Velvet แล้วคือหนูตอบกับพี่ทีมงานที่เขาแบบทีมงานภายในอะค่ะเพราะว่าหนูก็แบบอ๋ออ๋อ Red Velvet โอเคค่ะแล้วเขาก็ทำหน้างงๆว่าแบบ Red Violet คืออะไรหนูแบบ Red Violet ค่ะพี่อ๋อไม่ใช่มันคือ Red Velvet ค่ะหนูรู้สึกว่า แย่จังฉันตอบอะไรไปนะ ก็หนูก็ไม่กล้าตอบอีกเลย จริงๆหนูเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยตาม ศิลปินหรือดาราอะไรเลยค่ะแต่ว่ามีช่วงนี้ช่วงช่วงที่มาเริ่มตามก็จะเป็น Blackpink ค่ะ มาตามตอนช่วงเพลง Kill This Love ค่ะแบบเริ่มตามจริงๆแต่ก็ไม่จริงขนาดนั้น <laughs> แต่ก็ตามมากที่สุดค่ะก็ติดตามเพลงอะไรแบบนี้มากกว่าแล้วผลงานต่างๆใช่
แล้วได้เต้นตามด้วยไหม
เต้นค่ะแต่ว่า <laughs> เต้นเต้นในที่นี้คือจะเป็น เต้นเต้นเล่นๆเต้นเองเต้นตามท่าที่เห็นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปแกะท่าขนาดนั้นหรือว่าไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เพื่อนๆไม่ยอมชวนค่ะ
แล้วแล้วส่วนตัวคิดว่าเราเป็นคนเต้นเก่งไหม
เรียกว่า เต้นเป็นดีกว่าค่ะอาจจะยังไม่ได้เก่งมากขนาดว่าไปแข่งแล้วแบบเอ้ยต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนเพราะว่าหนูรู้สึกหนูก็ยังต้องมีอีกหลายอย่างที่พัฒนาในเรื่องนี้ ขายปาท่องโก๋ค่ะ ยืนยันคำเดิม <laughs> เพราะหนูอยากเล่นแป้งมากหรือไม่ก็ขายแอนตี้แอนค่ะพี่ตรงแป้งมันอะมันแบบมันนุ่มนิ่มมันน่าเล่นมาก ใช่หนูเมื่อก่อนเด็กๆหนูหนูอยาก อยากทำขนม จริงๆตอนนี้ก็อยากแต่ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าช่วงโควิดหนูได้ลองทำแล้วหนูก็ เละเทะค่ะกินไม่ได้ <laughs> ก็เลยพักดีกว่า มันไม่น่ามันละเอียดอ่อนค่ะในการทำขนมมันไม่เหมือนทำกับข้าว ช่วงนี้ติดคำว่า บ้าจริง โอ้ my gosh คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพูดตลอด
ติดติดมาจากไหนเพราะอะไร
ไม่รู้ค่ะอาจจะแบบเจอคำว่าคุณแม่บ่อยก็เลยพูดคำว่าคุณแม่ส่วน โอ้ my god ก็พูดพูดมานานแล้วไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันค่ะ ส่วนบ้าจริงก็ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าบ้าจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบบ้าจริง หนูกลัวผีค่ะ <laughs> ย้อนแย้งไหมคะ
ทำไม
หนูกลัวผีแต่หนูชอบดูหนังผีถ้าถ้าเจอก็คือหนูว่าหนูน่าจะร้องไห้อะหรือว่าน่าจะกลัวจนแบบ ร้องไห้ตรงนั้นตอนเด็กๆหนูหนูอยากหนูอยากมีเซนส์มากเลยค่ะหนูไม่รู้ทำไมแต่ตอนนี้หนูแบบไม่ไม่ต้องมาบายไม่ต้องเลย <laughs> ไม่อยากเจอจริงๆค่ะแต่เด็กๆหนูอยากเจอว่าหนูไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องอยากเห็น อ่าจริงๆอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าหนูชอบของที่เราสามารถใช้งานได้ มากกว่าแบบถ้าตุ๊กตาอย่างเงี้ยก็มันน่ารักหนูก็ชอบนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าได้ใช้งานไหมก็อาจจะไม่ได้ใช้ ซื้อเครื่องสำอางให้ก็ได้ค่ะ <laughs> ก็ฝากติดตาม Instagram แล้วก็ Facebook Fan Page นะคะก็คือเป็นชื่อ นาเดีย ซี เอ็ม Cafe ค่ะ ส่วน ไอ จี ก็จะเป็น นาเดีย ดอท ซี เอ็ม Cafe ค่ะก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะเมลอนปังค่ะก็ตอนนี้มีเพลงออกมาแล้วชื่อเพลง Another World ค่ะก็ฝากทุกคนไปฟังแล้วก็ติดตามผลงานต่างๆด้วยนะคะในอนาคตอาจจะมี งานมากขึ้นแล้วก็มีไปโชว์ตามที่ต่างๆด้วยค่ะ